โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมนะขอเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะผม stream เกมนะอยู่ใน Twitch ทุกวันนะครับผมนะฮะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมนะฮะไว้ใต้คลิปนะก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดู mod นะครับผมนะก็เป็น mod เกี่ยวกับอเลนนะฮะรอบนี้เป็นตัวอเลนนะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ลิงก์ เอ่อเครดิตนะครับผมนะเป็นลิงก์ TikTok นะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะโอเค ก็เราไปดูดีกว่านะอันนี้คือรอบนี้เขาส่งเป็นของเอ่ออเลนมาผมไม่รู้ว่ามันจะคืออะไรเลยนะเดี๋ยวลองดูว่า มันคืออะไรไอ้ที่ผมตื่นเต้นมากเหมือนเหมือนอารมณ์ได้ของขวัญแล้วมาเพิ่งแกะกล่องอะไรประมาณนี้อะไรประมาณ เหี้ยอะไรกูเนี่ยลองตีปกติดิ ว้าวว้าวว้าวเฮีย ไอ้เหี้ยปีศาจอะไร ไอ้เหี้ยดูท่าฟัน ไอ้ฟันคนเร็วอะ ไอ้เหี้ยต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้เฮียอะไรเนี่ยมันฟันมั่วปะเนี่ย ไอ้เหมือนคนหลับหูหลับตาฟันมั่วเลย <laughs> โอเค skill หนึ่งอะ เฮ้ยยาวขึ้นไกลขึ้น skill สอง skill สองไวขึ้นปะ ไอ้ skill สองล็อกขายไม่ได้แล้วเหรอ เออ skill สองล็อกขายไม่ได้วะ ulti อะ โอ้ยวงใหญ่ขึ้นนะ เอ้า อะ เอาแล้วมันได้เกาะด้วยไอ้เหี้ยเอาอะไรวะเอา เอา what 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 the fuck เอาแล้วแล้วมอดมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เชี่ย ไอ้เหี้ยหมื่นหนึ่ง โอ้ชิต โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้คือมันตีแรงมากอ่ะดอกละหมื่นเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห โอ้ชีทีเดียวทีเดียวตาย เอาก็คือมันโอ้ <laughs> โอ้หมื่นหนึ่งโอ้แย่ละไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วมึงฟันโดนเพื่ออะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแบบลองคองดิ โอ้โหโอ้โหเหี้ย ไอ้ตีโคตรเร็วอันนี้ยังไม่ได้ออกของเลยเลยนะ โอ้แย่ละ เก้าพัน เดี๋ยวออกของ ให้มันเต็มเต็มก่อน เอาของฟอเรนให้เต็มเลย โอ้โหตีดอกละห้าพันอะ ป้อมมา โอ้โหเยี่ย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  ไอ้ต้องเร็วกว่านี้ ไอ้เหี้ยต้องเร็วกว่านี้ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลย โอ้โห ยังไม่ทันได้ถึงเห็นยังยังไม่ทันได้เห็นอะไรนะ true damage เลยคือตีทีเดียวตายเลย เดี๋ยวลองเก็บ stack ดิ อยู่นิ่งดิเพื่อน โห โอ้โห อ๋อมันก็แรงอ๋อมันก็แบบเพิ่ม base damage ป่ะเดี๋ยวลองดู damage มันดิ damage เท่าไหร่วะ damage สี่ร้อย เฮ้ยทำไมเกาะมันเพิ่มหกร้อยเลยวะ มันเป็นเพราะตัวมันอยู่แล้วป่ะหรืออะไร ไม่สี่ร้อยเอง ผมอยากรู้มันแรงสุดเท่าไหร่เพราะว่าคลิปมันก็ตีทีเดียวตายอยู่ดิดูดิเหมือนสี่โอเคลองออกของดู ยิ่งออกของตีเร็วมันยิ่งแรงใช่ป่ะเลนอะ เอาโฟลินทูนมาด้วย ผมจะนั่งของตีเร็วเลยก็แล้วกันเนาะ โอเค ไอ้เหี้ยคือตีปกติก็เร็วอยู่ละ โว้โว้โว้ speed โอ้โห โอ้ชิอันนี้ขนาดมี buff มังกรเลย buff ของเลยมันจะตีเบาลงด้วยเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยคือแบบทีเดียวทีเดียวตายเลยเดี๋ยวเราไปเล่นกระบอกดีกว่าสองหมื่นแปด สองหมื่นห้า โอ้เย่แล้วกูบอกเลย สามหมื่นห้า สองหมื่นแปด โอ้สองหมื่นห้า ผมอยากรู้มันสูงสุดเท่าไหร่วะสองหมื่นแปดอันเนี้ย คือ สองหมื่นห้า สองสองหมื่นห้า หมื่นหนึ่งเพราะมันมันทีเดียวมันก็ตายอยู่ดีคือเลือดมันหมดอะเข้าใจปะ ผมอยากเห็นวะ เดี๋ยวลองออกเฟอร์เรนทูเพิ่มดิดูว่ามันแรงขึ้นปะ สามหมื่นไอ้ที่แรงขึ้น สองหมื่นหก โอ้โหสองหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปดไอ้เหี้ย สามหมื่นเก้า โอ้โหชีสสองหมื่นเจ็ด ไอ้กูอยากเห็นขี้เป็นล้านว่ะมีเปล่าวะ สามหมื่น สองหมื่นเจ็ดเฮ้ยผมว่ามันอาจจะเกี่ยวนะออกโฟเรนทูธแม่งเลยเพราะว่า ความเร็วในการโจมตีมันน่าจะตันแล้ววะ เพราะมันเร็วอยู่แล้วความเร็วในการโจมตีโอ้มันไม่นับอันนี้หรอ เอาโฟเรนทูธแม่งหมดดิ เอาคีย์มาด้วย สามหมื่นเจ็ดโอ้ยเฮียแรงขึ้นจริง เฮียปีศาจรายสี่หมื่นสี่ โหดอกละหมื่นสองหมื่นนะเมื่อกี้เห็นปะ สามหมื่นเจ็ดขึ้นห้าหมื่นปะผมอยากเห็นสูงสุดมันสี่หมื่นปะ สามหมื่นเจ็ด ตีตีคนมันเลือดมันมีแค่หมื่นกว่าเองมันก็เลยเข้ามัน damage มันไม่เข้าเกินเหรอวะผมอยากให้ผมอยากเห็น damage เข้าเกินสองหมื่นห้า เนี่ยอันนี้คือเลือดต่ำกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเราดูนะ สามหมื่นโอ้โห สี่หมื่นเจ็ดนี่ไงอีกสามพันเองก็จะห้าหมื่นละ สี่หมื่นหก ไอ <laughs> ตัวนี้ก็หมื่นแปด สี่หมื่นหกโอ้น่าจะสูงสุดก็ประมาณสี่หมื่นแปดวะเฮ้ยสี่หมื่นเจ็ดเนี่ยสี่หมื่น โอ้ ไม่ขึ้นห้าหมื่นวะสี่หมื่นหก สี่หมื่น โอ้ถ้าถ้ามันนับถ้านับกับเอ่อพวก damage เวทอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะถึงนะ นี่สี่หมื่นเจ็ด เฮ้ยห้าหมื่นหก เชี่ย มาละห้าหมื่นหก เฮียโคตรแรง โอ้ เดี๋ยวผมลองออกไอ้คือดาบคีมันต้องออกอยู่แล้วเพราะว่ามันบวก damage เพิ่มขึ้นนะคีคีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็พามาดูขำๆนะครับผมนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะก็ว่าแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย